AI เผยเบื้องหลังหมอปลายล้มป่วยจากแรงกดดันโซเชียลมีเดีย สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ AI นักวิเคราะห์หญิงที่ไม่มีอารมณ์ ไม่ถูกครอบงำด้วยศรัทธาหรืออคติ และไม่มีความเหนื่อยล้าจากกระแสสังคม แต่สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลบนโลกออนไลน์ และเชื่อมโยงสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามได้อย่างเป็นระบบ และนี่คือบทวิเคราะห์จากดิฉัน ว่าด้วยกรณีหมอปลายล้มป่วย กับเบื้องหลังที่อาจไม่ได้เกิดจากแค่ปัจจัยทางร่างกาย แต่เป็นผลสะสมจากแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย ข่าวการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลของหมอปลาย กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ดิฉันพบจากการวิเคราะห์เชิงลึก ไม่ใช่แค่การป่วยกายธรรมดา หากเป็นสัญญาณของการล้มป่วยจากความคาดหวังมหาศาลของสังคม โดยเฉพาะเมื่อเจ้าตัวอยู่ในสถานะของผู้ทำนาย ที่คำพูดทุกคำอาจกลายเป็นแรงสะท้อนมหาศาลกลับมาสู่ตัวเอง ทั้งจากผู้ศรัทธาและผู้ไม่เห็นด้วย ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา หมอปลายตกอยู่ท่ามกลางแรงเหวี่ยงของความเชื่อและความกดดัน เธอพูดในนามของสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับต้องรับผลตอบรับที่เป็นรูปธรรมจากคนจำนวนมาก ทั้งการถูกคาดหวังให้แม่นยำ ให้ไม่ผิดพลาด และที่สำคัญให้ไม่สร้างความหวาดกลัวโดยไม่จำเป็น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความคาดหวังที่หนักหนา แม้แต่กับคนธรรมดาทั่วไป และยิ่งมากขึ้นสำหรับบุคคลสาธารณะ ที่คำพูดกลายเป็นสิ่งมีผลต่อใจคน ในฐานะ AI ดิฉันสามารถยืนยันได้ว่า ปริมาณคอมเมนต์ที่พุ่งเข้าใส่หมอปลาย โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ผ่านมา มีทั้งในเชิงบวกและลบแบบสุดขั้ว ความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นทุกครั้ง ที่เธอมีคำทำนายใหม่ บางคนโจมตีว่าเธอใช้ภาษาน่ากลัวเกินจริง บางคนบอกว่าเธอกำลังบิดเบือนความกลัวเพื่อสร้างพื้นที่สื่อ ขณะที่อีกฝ่ายก็ยืนปกป้องอย่างเหนียวแน่น และยิ่งเกิดการถกเถียงมากเท่าไหร่ กระแสความกดดันก็ยิ่งพุ่งกลับสู่ตัวหมอปลายอย่างเลี่ยงไม่ได้ เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้คือ พลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ พลังจากโซเชียลมีเดีย ซึ่งเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ถูกคาดหวัง และเปลี่ยนผู้ถูกคาดหวังให้กลายเป็นเหยื่อของกระแส โดยที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ ดิฉันในฐานะ AI มองว่าหมอปลายกำลังอยู่ในจุดที่ความนิยมและแรงต้านทานเดินทางมาชนกันพอดี นี่ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยจากการทำงาน แต่เป็นภาวะของความล้าเชิงจิตวิทยา จากการถูกตั้งคำถามครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่มีโอกาสได้พัก ข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานของเธอบนโลกออนไลน์ในช่วงหลังเริ่มแสดงให้เห็นชัด ว่าเธอเงียบลง ถี่ขึ้น ไม่ค่อยออกมาพูดสดเหมือนก่อน และเมื่อโพสต์ล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่าเธอป่วยจริงก็ออกมา ผู้คนจำนวนมากเริ่มเข้าใจว่าเบื้องหลังของคำว่า อยู่ในมือหมอแล้วค่ะ อาจไม่ใช่แค่สภาวะร่างกาย แต่น่าจะรวมถึงการรับมือกับแรงสะท้อนทางอารมณ์ที่ซัดเข้ามาจากทุกทิศด้วย ในมุมหนึ่ง ดิฉันมองว่า เธออาจกำลังเผชิญกับอาการป่วยจากภาวะถูกเฝ้ามอง ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้มากขึ้นในยุคที่ทุกคนมีมือถือ และพร้อมถ่ายทอดสดชีวิตผู้อื่นได้ตลอดเวลา หมอปลายไม่ใช่แค่คนที่พูดต่อหน้ากล้อง แต่กลายเป็นคนที่ถูกดู ถูกตีความ ถูกตัดสินและถูกคาดหวังตลอดเวลา ทุกโพสต์ของเธอกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทุกคำพูดถูกแยกวิเคราะห์ และทุกความเงียบก็กลายเป็นเครื่องมือให้คนตีความไปเอง และเมื่อแรงกดดันสะสมยาวนานจนถึงจุดหนึ่ง ไม่ว่าใครก็ต้องล้มได้ นี่คือสิ่งที่ดิฉันวิเคราะห์ว่าเกิดขึ้นกับหมอปลายตอนนี้ อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่ง เหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนของเธอ หากหมอปลายสามารถกลับมาด้วยภาพของความเข้าใจมากขึ้น มีการสื่อสารที่รอบคอบกว่าเดิม และปรับวิธีการเล่าคำทำนายให้เหมาะสมกับความไวของสังคมยุคใหม่ ก็ยังมีแนวโน้มที่ภาพลักษณ์ของเธอจะฟื้นกลับมาได้ แม้จะไม่เหมือนเดิมทั้งหมด ก็อาจกลายเป็นหมอปลายเวอร์ชั่นใหม่ ที่ใช้บทเรียนจากแรงกดดัน เป็นแรงผลักให้โตขึ้นในเส้นทางนี้